สวัสดีครับ พบกันวันนี้ที่อำเภอวิเชียรบุรีนะครับ ตำบลโคกปงครับ บ้านลำเพียน ตำบลโคกปง อำเภอวิเชียรบุรีครับ มายามกับดักหนู เหยื่อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ขี้ใต้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เมื่อคืนโดนไปสามตัวแล้วนะครับ นึกว่า คืนโดนไปสามนะครับ ไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้มีบ่ครับ
เป็นแกนโล่งๆ บ่เข้า
บ่เข้า โล่งอะ ดูนะครับ ใต้กับน้ำยาปรับผ้านุ่ม ก็บ่เข้า
หลังนี้ได้ไปดีนะเมื่อคืน
นี่ติ ทึกเมื่อคืนนี่ติ เหยื่อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ กับขี้ใต้นะครับ เสียงโคกควักโคกควักมาเนี่ย
แล่นเข้าไปถึงฮะ
เดี๋ยว เสียงโคกควักมาเนี่ย เห็นกลับบ่ กลับเห็นบ่
กลับอยู่
กลับอยู่ อยู่เนี่ย ฮะ
ดึงกลับ
ตัวบ่เห็นกลับอยู่บ่
เห็น
เอ้า หลุดนี่หื้อ
เพราะมันแล่นขึ้นไปถึง
ลั่นบ่
ลั่น นี่มันแล่นขึ้นไปถึงนะ
เอ๊ะ มันหยังอะหือ เสียงปุ๊บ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  คือเสียงคือปีกแน่ เนี่ยผม ดักไว้สองหลังนะครับ นี่ มาดูผลงานครับ หนูนา อึ๊บ โอ้ มัด แป๊บนึงนะครับ หักเลย นี่นะครับผม นี่ฮะ เหยื่อ เหยื่อครับผม น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ กับขี้ใต้ ได้ตัวนะครับผม ไปดูอันต่อไปกันครับผม ครับ ไปดูอีกกันนะครับผม ป่าหญ้าขนนะครับ ขี้ใต้นั่น ขี้ใต้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ นี่ครับผม ตัวไม่ใหญ่มากนะครับ หาเหยื่อก่อน นี่ครับ เหยื่อ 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 เหยื่อครับ เหยื่อ ไปดูกันต่อไปกันครับ ยุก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 อยู่นี่ครับ เป็นบ่วงลวดนะครับ บ่วงลวดของพรานเต้นะครับ โอ้ย เสียงขึ้นน้อยๆ เออ โอ้ย นี่นะครับผม บ่วงลวด บ่วงลวด <laughs> นี่ครับ นะผมใส่ไว้ ข้างบนนะครับ ดูฮะกลับตีลังกาลงมา ไม่มีตัวนะครับผม เนี่ย ขี้ใต้กับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ
อุ้ยเสียวอะอยู่
แถวบ้วงเนื้อ
อันนี้ข้างล่างนี่สายไทยนะ
ยิงไหมยิงไหม
เอาเลยดิ
กาบอลเลยเซล
พี่เสียว
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไปแล้ว เอาเราคงเต้ดิทายบนนะ
ถ่าย กลับไม่เห็นนะครับโอ้ยไม้เซลฟี่ก็สั่นๆหน่อยนะครับ เนี่ยไม้ผมดักไว้เนี่ย เนี่ยดักไว้โล่งๆเลยครับ แต่ว่า ไม่เห็นนะครับ ดูว่ามันกิ้งลงมาข้างล่างไหม โอ้ โอ้เป็นไปตามแผนจริงๆครับกิ้งลงข้างล่างครับ เนี่ย ครับผม กิ้งลงข้างล่างเลยครับ เนี่ยในน้ำเลยครับ นี่ <laughs> ขี้ใต้นะครับกับน้ำยาปรับผ้านุ่มครับผม กิ้งลงข้างล่างจริงๆครับใส่ไปข้างบนนั่นครับผม ดูฮะ ใส่ไว้ข้างบน กิ้งลงมาเลยครับ เนี่ย <coughs> ดูอีกอันครับ อันนี้ ไม่ทำงานครับเนี่ยไม้ผม เนี่ย ใส่ไว้แบบนี้เลยครับผม เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ลองดูครับผมก็เพิ่งเคยลองครับเพิ่งดักโดนตัวแรกครับเมื่อกี้ 3ตัวเมื่อคืนโดนไป3ตัวนะครับมีแต่ตัวใหญ่ครับเมื่อคืนนี้
เห็นระบบกลับนะ
เห็นละอันสุดท้ายแล้วครับ สุดท้ายแล้วไม่โดนครับผม อุ้ยเหยื่อร่วง รอติดตามคลิปต่อไปกันนะครับผม พานเต้ครับ